สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัว วันนี้จะทำ เมนูไก่นะคะทำไก่ทอด ทำแบบสูตรง่ายๆนะสูตรของจี้เพ็กเองสูตรบ้านๆหน่อยนะเอาแบบง่ายๆ นะเครื่องปรุงมันก็ไม่มีอะไรมาก มีกระ
ไก่นี่เป็นลักษณะแบบไหนแม่คล้ายๆไก่หาดใหญ่ไหม
ไก่เอาไก่เนี่ยนอสอไก่น่องไก่เนี่ยไก่
คล้ายๆไก่ทอดหาดใหญ่ไหม
น่องกับตะโพกมันก็คล้ายๆกันคล้ายๆกับไก่ทอดทั่วๆไปก็เขาเรียกไก่ทอดหาดใหญ่บ้าง
แต่บ้านเรามันก็กินแบบนี้มานานแล้วนะ
ไก่ทอดภูเก็ตมั่งก็กินแบบเนี้ยสูตรโบราณโบราณมัน
คนใต้นะไก่ใต้มันก็กินแบบนี้นะ
ใช่ใช่นี่ไก่
แต่ว่ามันจะมีอะไรนะมันจะมีต้นมีหอมใช่ไหม
ที่มีก็เครื่องบ้านเราเลยมากก็จะใส่ขมิ้นหน่อยหนึ่ง
อ๋อนิดนึงใช่ไหม
มันจะ มันจะทำให้สีสันสวยขึ้นแล้วก็หอมแบบบ้านๆอ่ะแล้วก็ไม่มีอะไรเยอะมากมาย
อันนี้แบบบ้านเรานะไก่ทอดบ้านเรานะ อ่ะมีอะไรบ้างนะกระเทียม
มีขมิ้นนะคะขมิ้น
อ๋อมีขมิ้น
กระเทียม รากผักชีพริกไทยเม็ดผักชียี่หร่าคั่วแล้วแล้วก็มีผงปรุงรสหน่อยนึงและเกลือ
รากผักชี ผงชูรส
ผงชูรสนะแล้วก็เกลือ
แล้วก็เกลือนะ แล้วก็ไก่นี่แม่ใช้เป็นชิ้นส่วน
นี่ไก่นี่จะใช้นี่หน่อยนะคะ
ไก่แม่ใช้เป็นชิ้นส่วน
ชิ้นส่วนนั่นน่องก็เรียกนอสอน่องกับไอ้ตะโพกมันน่ะ เนี่ย
แต่ว่าจากที่ดูนี่จี้เพ็กไม่มีแป้งนะ
ไม่มีแป้งเลยไม่ใส่แป้งใส่แป้ง
แล้วมันจะกรอบไหม
กรอบเราใช้เนี่ยใช้ปูนใส่ช่วย
อ๋อจี้เพ็กใช้น้ำปูนใสเหมือนกับทอดกล้วย
เนี่ย จ้าจ้า คล้ายๆกล้วยแขก <laughs> เนี่ยมันติดกันอย่างเนี้ยเรามาตัดได้เป็น2ชิ้น2ชิ้น ซื้อมาทั้งหมดประมาณ1กิโลนะคะ80 บาท80 บาท
นี่จี้เพ็กจะหมักให้ดู
แต่หมักให้ดูเดี๋ยวหมักต้องหมักของเราต้องหมักข้างคืนนะพรุ่งเช้าค่อยทอดมันจะอร่อย มันทำให้เข้าเนื้อเข้าหนัง แล้วเนี่ยวิธีทำก็มีน้ำปูนใสด้วยนะคะเนี่ยเครื่องปรุงมันคือ
น้ำปูนใสนี่คือน้ำปูนอะไรปูนแดงเหรอ
น้ำปรุงแบงกินกับหมากเนี่ยมาแช่ไว้เนี่ยทำขนมนมเนยอยู่ในขวดนี่หมดมาใช้ทำนู่นทำนี่
อ๋อนี่จี้เพ็กแช่ไว้เก่าแก่แล้ว
แช่ไว้เนี่ยพอหมดแล้ววันหมดก็เราเอาน้ำใส่แล้วเขย่าเขย่าเราแช่ไว้อีกเนี่ยรินน้ำทำมันมาหมักเวลาเราทำของที่ทอดอะไรนะขนมแบบเปียปูนก็ไอเนี่ยมากวน
เราจะเอาน้ำนี้มาหมักใช่ไหม มันจะกรอบนะ
มันจะเหนียวกรอบ ช่วยได้เยอะ ได้ลิ้นขึ้นมาแล้วนะน้ำปูนใส เอาต่อไปเราก็มีไก่นี่ก็จี้เพ็กก็ตัดพอตัดแล้วจี้เพ็กก็ใช้ส้มเนี่ย จิ้มนิดๆนะไม่ต้องเยอะนะ จิ้มพอนิดๆหน่อยๆเนี่ย จิ้มให้มันเวลาเราหมักมันจะได้ซึมเข้าไปเนี่ย แทงนิดๆหน่อยๆ เนี่ยมีเครื่องปรุงมันมีแค่นี้เองเนี่ยเราลงครก
เครื่องหมักนะเครื่องหมัก
เครื่องหมัก เอานี่ก่อนพริกไทย พริกไทยนี่กระเทียมไม่10 กีบนะคะ แล้วแต่กระเทียมเราชอบมากๆก็ใส่มากหน่อย ใส่ประมาณ10 กีบ
เอ๊ะอย่างนี้ปั่นก็ดีนะ ใช่ไหม
ปั่นก็ได้ขี้เกียจไปเอาเครื่องปั่นออกมา ได้หน่อย
ขี้เกียจล้างนะ
<laughs> นี่หน่อยหน่อยเอาทีนี้รากผักชี3 ต้นใหญ่ๆเลยเนี่ย เอา ยี่หร่า ผักชียี่หร่าแค่นี้พอนะคะประมาณช้อนชา เนี่ยนิดหน่อยพออย่าเยอะเยอะเดี๋ยวมันฉุน พอหอมปากหอมคอ
อันนี้ก็คือใส่ บางคนก็แยกเป็นยี่หร่าก็ได้แล้วก็เพิ่มเป็นเม็ดผักชีมันจะยิ่งหอมนะ
ชี
สังเกตเวลาเรากินไก่ทอดหาดใหญ่มันจะมีเม็ดผักชีอยู่เห็นไหม
มันจะเม็ดผักชีที่ไม่ละเอียดเป็นเม็ดๆอยู่ไอ้นี่เขาคั่วมาแล้วก็เอาแบบความสะดวกนะมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้ ซื้อที่เขาคั่วมาแล้วสำเร็จรูปอ่ะ ละเอียดแล้วนะคะ พี่จะตักผงขมิ้นหน่อยหนึ่งนะไม่ต้องเยอะ
เอาความหอมนิดๆนะ
ประมาณ ครึ่งช้อน เนี่ยใส่ไปเลยผงขมิ้นนะคะ เกลือ ก็อย่าเยอะนะประมาณ ครึ่งช้อนเพราะไก่แค่โลเดียวเดี๋ยวมันจะเค็มจัดไม่ได้ ผงปรุงรส1ช้อน
ผงชูรส
ผงชูรส1ช้อน แล้วไอ้นี้เราก็ต้องใช้ไอ้น้ำปูนใสละลายก่อน ใช้มือเลย ใส่ขมิ้นมือมันจะเหลืองไม่ใส่ถุงมือไม่ได้ ทำแบบ บ้านๆมาให้ดูหน่อย นะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาแบบธรรมชาติบ้านๆเราดีกว่า เรากินแต่ไก่มันมากแล้วไก่แดงๆเขาก็กินเยอะแล้ว
อันนี้ก็หนุ่มซีนไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็น ทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ
นี่ข้าวเหนียวเขี้ยวงู ล้างจนสะอาดแล้วที่ไปแช่ไว้ประมาณ5 ชั่วโมง นะเราจะนึ่ง5 ชั่วโมงมันนิ่มนวลดีแหละ นึ่งจะกินไก่ทอดนะคะล้างสะอาดแล้วเนี่ย นึ่งกับขวดนี่มันจะได้สุกไว โอเค เดี๋ยวมาดูกัน 1 2 3ข้าวเหนียวเราก็ สุกพอดี กำลังดีเลยนะไก่นะ เคล็ดลับอ่ะใส่นี่ก่อนใส่เกลือไปคั่วกระทะให้มัน ทำเพื่ออะไรรู้ไหม เดี๋ยวเราทอดเรากลัวมันจะติดกระทะ คั่วกระทะหน่อยนึง
เกลือมันจะไปดูดความชื้นนะ
ในกระทะ เดี๋ยวทอดเราไม่ต้องกลัวจะ ไก่เกลือจะติด เขาเรียกว่าไป ใช้ได้ละ น้ำมัน
ต้องเยอะหน่อยนะ
เยอะๆหน่อยไม่เป็นไร ไก่นี่เราหมักไว้นะคืนหนึ่งคืนแล้ว มันจะได้อร่อยมันเข้าเขาเรียกกันภาษาบ้านเรามันเข้าเครื่อง
สีเหลืองนะ
ใส่ขมิ้นไปหน่อยนึงนะ อย่าไปใส่สีใส่ขมิ้นน่ะเป็นสมุนไพรมันจะอร่อยมันจะหอม ถ้าไก่แบบว่าไก่สลามก็จะมักจะใส่สีส้มนะ ละลายสีส้มกับแป้งแล้วชุบทอดเห็นคนข้างบ้านคนอิสลามก็ทำขาย มันก็สวยไปอีกแบบนึงนะสีส้มมันก็สวย แต่นี่เอาธรรมชาติใช้ขมิ้น
เดี๋ยวลองดูสักชิ้นหนึ่งก่อนนะ
คงจะร้อนแล้วแหละ
โอ้ ได้แล้ว เอาฝั่งเนื้อลงเนี่ย เอาฝั่งเนื้อลงเราฝั่งหนังลง
แล้วทีนี้เราเบาไฟนะคะ เบาสักนิดเอากลางๆพอ
เบาเกินก็ไม่ได้นะอมน้ำมันนะ
เบาเกินก็ไม่ได้กลางๆกลางๆมา100เหลือ70อะไรแบบนี้ ถ้าเราสีพอดีอะน่องสี่ตะโพกสี่ ไม่ใช่นะ ต้องค่อยๆเนี่ยกำลังดีเนี่ยเมื่อกี้ร้อนแรงใส่ลงไปปุ๊บเดี๋ยวเบาไฟนิดนึง ค่อยๆค่อยๆเดือดค่อยๆสุกไปทีนิดนึง
ไฟแรงเกินก็ไม่ได้
มันจะไหม้ซะก่อนเนี่ยต้องให้ไปเงี้ยให้ไปแบบเดือดเดือดเบาๆ
เดี๋ยวมันไหม้นะ
เมื่อกี้ที่เราใส่ลงไปนั้นความร้อนยังสูงอยู่ชู่ลงไป กำลังดีสวย สวยเลย กำลังกิน เนี่ยเราทอดไปสักพักหนึ่งนะเวลาพลิกกลับมาด้านในเนี่ย เมื่อกี้คนหนุ่มแกบอกว่าต้องใช้ตะหลิวเนี่ย
กด
กดเนี่ย
ที่กระดูกนะ
ให้มันลงไปเนี่ยแล้วน้ำเราจะมาทอดซ้ำอีกที
ข้างในจะได้สุกนะ
ข้างในจะได้สุก
เฮ้ยหนังจะหลุด
เป็นนั้นว่า สุกแล้วนะคะ น่ากินนะ โอ้ สีสัน ทอดขายได้เลยสูตรเนี้ย ล้างได้เนี่ยต้องใช้กระดาษซับให้น้ำมัน แห้งนะ
คลุกเกลือกับชูรสนิดนึง
แต่เกลือไม่ได้ใส่ที
เกลือนิดหน่อยโรยๆนะอย่าให้เค็มเกิน
เกลือนิดนึงนะ
ยก
เกลือ แล้วหนุ่มมันบอกว่าใส่ชูรสสักนิดหน่อย เกลือได้ชูรสเพิ่มรสชาติ
เดี๋ยวนี้บางคนเขาก็เอามาคลุกแป้งนะ บางคนก็หมักไปกับเครื่องแล้วแต่นะ
แล้วแต่
แต่ต้องระวังการไหม้แล้วเราแยกทอดของเรา
เราแยก เสร็จแล้วนะคะ ไก่ทอดภูเก็ต สูตรจี้เพ็กเอง อร่อย สูตรนี้น่ากิน ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะทำขายก็รวยนะปังอะไรเงี้ย สูตรนี้ไม่ยาก เครื่องปรุงก็น้อย น่ากินนะเนี่ยเนื้อมัน กินเปล่าๆก่อนก็อร่อย พอดีเป๊ะเลยสมมติ พยายามตอนหมักอย่าให้เค็มนะ นี่พอดีเลยกินเล่นก็ได้นี่ ใช้น้ำจิ้มวันนี้ใช้น้ำจิ้มของจันแสง เอาง่ายๆถ้าคนไหนมีน้ำจิ้มแม่ปานอมก็น้ำจิ้มแม่ปานอมก็ได้
หยิบให้ดูหน่อย
ฮะ นี่ เนี่ยวันนี้ใช้น้ำจิ้มเนี่ย
น้ำจิ้มสามรสนะตาจันแสงตารถยนต์นะ
สามรส ของจันแสง อร่อยเยี่ยม
มีขายนะครับ สั่งได้ ไก่รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ไก่อร่อยมากกินเฉยๆก็ได้เพราะว่าที่เพชรทำปานกลาง ไม่ให้เค็มมาก อร่อย รสชาติปังเลยเนี่ยสุด
หอมอะไรบ้าง
หอมหนึ่งขมิ้นตัวชูโรงดันจมูกเลยก็สองกระเทียมพริกไทยรากผักชี ยี่หร่าตามมา อร่อยปังเลยสูตรนี้รับรอง ไก่ทอดภูเก็ตของจี้เพ็ก อันนี้ของเราอร่อยนะหอมเจียวเนี่ย
สูตรนี้ของจี้เพ็กไม่ใส่แป้งนะ
ไม่ใส่แป้งแล้วก็หอมเจียวเหมือนกันนะ เราคลุกเกลือนิดคลุกชูรสหน่อย เวลามากินกับไก่นี่พอดีเป๊ะเลย อร่อย หวานหวานเค็มนิดนิดหวานหน่อย
ของพวกนี้มันลงน้ำตาลไม่ได้นะลงไปมันไหม้หมดนะ
ลงน้ำตาลเนี่ยน้ำมันมันไหม้หมด
อันนี้เขาก็จะไม่ใช้น้ำตาลนะ
เนี่ยน้ำจิ้มนี่พอดีเป๊ะเลยเนี่ยอร่อยมาก เนี่ยข้นเลยอะ น้ำจิ้มสามรสเนี่ยเรามาทำปลาราดพริกก็ได้จะซื้อไปกินนะแล้วจิ้มพวก หมูเปะซะหมูไก่เปะซะอะไรกินได้หมดนี่น้ำจิ้มเนี่ยใช้ได้หมดไก่ทอดไก่อะไร นะอร่อยมากเนี่ย หมูสามชั้นเนี่ยเอามานึ่งกัน เอี่ยมโต้นะจิ้มอันนี้สุดยอดเลย
หนังกรอบไหม
กรอบ หายห่วงเลยหนัง
กรอบนอกนุ่มในนะ
กรอบนุ่มในนะ
นี่กรอบได้ยินเสียงไหม <laughs> ขนาดอันนี้ทอดไปสัก20 นาทีแล้วนะอันนี้
เนี่ยกรอบหูอื้อเลย เพราะเราแช่น้ำปูนใส่ไว้ มันนอนอยู่ตู้เย็นคืน ออกมาวันนี้โอ้โหรสชาติปังเลย
เข้าเนื้อนะ
ข้าวเนื้อ
ไก่ทอดนี่ขาดไอหอมเจียวไม่ได้นะนี่ของจี้เพ็กนี่สวย
เมื่อกี้กระทะแรกทอดให้ดูว่ามันไม่ติดกระทะนะกระทะเรารวนเกลือก่อนพอกระทะที่สองนี่จะมาเจียวหัวหอมให้ดู หัวหอมนี่กำลังดีเลยเนี่ยพอเริ่มจะสุกก็ต้องระวังระวังหน่อย
นี่อร่อยนะกินกับข้าวเหนียวนี่ข้าวเหนียวของจี้เพ็กก็ดูสวยนะ
กำลังดี
นี่ข้าวเหนียว นึ่งเอง
ข้าวเหนียวนี่แช่5 ชั่วโมง ล้างให้สะอาดแล้วมันนึ่งพอได้15 นาที ยกตะบัดกลับที แล้วก็นึ่งต่อ อีก15 นาที ปังเลยอร่อยมาก ข้าวเหนียวก็นึ่งเอง ไก่ก็หมักเองวันนี้ซื้อไก่มา80 บาทเนี่ยลองกินไม่กี่ตังเองได้กินแล้ว
นี่ข้างในเนื้อไก่อะมันจะมีความเหลืองๆนิดๆของขมิ้นนะ
สุกหมดแล้วเนี่ยข้างในสุกดี นี่ถ้าเอาให้เด็กๆกินนะไม่ต้องจิ้มนะ กินในนี้ได้เลยบายๆ
ได้เลยนะยังชุ่มไหมข้างในเนื้อ
จุ่มเนี่ย เนื้อไม่แห้งเลยทอดอย่างนี้ดีกำลังดี
นี่ต้องเฝ้าค่อยๆเฝ้านะค่อยๆไฟค่อยๆทอดไปนะ
Slow motion อร่อย กินกับข้าวเหนียวนี่โอ้ยอร่อยมาก กำลังดี อันนี้ อันหนังมากินได้อยู่
กรอบจริงนะไม่ได้โม้
อร่อย ไม่ได้โม้สูตรนี้ทำตามได้นะเด็กๆนะ
อันนี้มันกรอบเพราะว่าใช้ไอ้ปูนน้ำปูนใสนะ
ใช่ใช่ ชอบแล้วอย่าลืมนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะ จี้เพ็กก็มีสินค้าเล็กๆน้อยๆนะคะเนี่ย
ตั้งแต่จากซ้ายไปขวานะก็เป็นเครื่องแกงต่างๆนะมีแกงปูแกงส้มผัดเผ็ดแกงกะทิแล้วก็มีกะปิดีนะครับอันนี้ เครื่องแกงนี่มีทุกอย่างนะครับด้านบนก็จะเป็น หมี่ซั่ว นะครับเป็นห่อใหญ่เลยนะครับแล้วก็เป็นน้ำตาล อ้อยนะครับแล้วล่างน้ำตาลอ้อยเป็นเต้าซี่แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวน้ำหอมขายดีมากนะครับแล้วก็จะเป็น ชิงช้างกรอบกรอบ กรอบนานเลยถ้าเราเก็บดีๆนะครับอันนี้แล้วก็จะมีซีอิ๊ว
2 เดือนอยู่ได้บายๆไม่เสีย
อยู่ได้ครับ2 เดือนใส่ห่อไว้มีซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำของจันแสงนะครับแล้วก็มีเส้นหมี่หุ้นหมี่ฮกเกี้ยนมีหมดทุกอย่างนะครับฝากอุดหนุนด้วย
จ้าจี้เพ็กก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะหรือ FC ของจี้เพ็กทุกท่านนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย